อยู่กินกันไปดูแลผ่อเฝ้า อยู่กับป้อขับเสาเมินมา บ่มีปัญหาจ๋นมั่งมูลต้นเต้า จิมแลเนาะ
ป้อนักก็มีลูกมีเต้านี่มีตึงลูกบ่าว มีตึงลูกสาว อนาคตของเขาก็จะยาว ออกเฮือนมีผัวกู้เฝ้า คนตี้สามแม่สะสีทร ก็ได้ออกเฮือนไปอยู่กับป้อคำเสา คนตี้สี่ตี้เป๋นลูกบ่าว ป้อไพฑูรย์ไปอยู่กับแม่วิภา
เจ้า จะได้ว่าฮู้
เปิ้นเขียนมา
ก่ำลังว่าถูกกั๋นเนาะ
แล้วมาผ่อกะตังคนตี้ห้า แม่แสงล่าจะอยู่ไหนกั๋นฮา เฮาก้อยเอิ้นละกะเฮาก้อยจา แม่เลี้ยงแสงล่านี่หนอน้องเจ้า คนทวนท้ายสุดท้ายเหมือนกั๋น แม่เลี้ยงแสงล่าแข่งขันนั้นเล่า
เจ้า
จิม ยังนามสกุลเดิม
เพราะว่าเปิ้นเขียนหื้อข้า แม่เลี้ยงแสงล่านามสกุลแข่งขัน กู้ข้างบ่เขียนมาแหมกำ สงสัยจริงจัง บัลลังก์เปิ้นจะเป๋นโสด แม่นก่อ แม่นก่อบ่มีปัญหา
โสดนะ
อู้บ่ถูกใผจะไปโขด แม่เลี้ยงแสงล่ายังโสด เปิ้นละบ่โขดนอนะ
ก็เลยนามสกุลแข่งขัน มีไว้สืบเจื๊อคนเดียวคือป้อไพฑูรย์
นามสกุลแข่งขันก็คือแม่เลี้ยงแสงล่า อู้ออกมาซ้ำเป๋นลูกปาย แม่ญิงบอกหื้อนอนใน น้ำใจ๋ละตึงดีเสียงทันนะ แม่เลี้ยงแสงล่านามสกุลแข่งขัน บ่ได้ไปแต่งงานกับใผเตื้อนั้น
บัลลังก์อย่าเป๋นลูกหล้าครัวฮอมเหมือนกั๋นน่ะ
ลูกหล้านะกะ ใผจะไปใจ๋ใส่จื้อแม่เลี้ยงแสงล่า
ยังก่อน
เออ
ฮะ
อะหยังซอแย้งซอแย้งอย่างผีต๋ายภูเก๋า
ไปอู้เถิงมัน มันจะสะดุ้ง
อ๋อ
เอาลูกหล้าครัวฮอมเหมือนกั๋น ลูกหล้า แม่เลี้ยงแสงล่าคนไหน แม่เลี้ยงแสงล่า
แม่เลี้ยงแสงล่าอยู่ไหนจ๊ะ
สวัสดีครับ แม่เลี้ยงแสงล่าครับ
สวัสดีเจ้า แม่เลี้ยงแสงล่า
โอ้ คนงามคนนี้เอง
อันนี้นี่เปิ้นอยู่
สาวสารภีนี่เอง อยู่ใก้กั๋น
อ๋อ
อันนี้อยู่บ้านใก้ไอ้จันติ๊บ ไปอยู่ป่าบง
ป่าบงกะเจ้า
ครับ อันนี้อยู่ฝั่งวันออก ไอ้อยู่ฝั่งวันตก
เจ้า
แม่เลี้ยงแสงล่า อันเนี้ย
แม่เลี้ยงแสงล่า
คนล่า คนล่า
แม่เลี้ยงแสงล่า
สมจื้อแม่เลี้ยงแสงล่า
ขอบคุณนะเจ้า
ครับ อันเนี้ยเศรษฐีใหญ่
เศรษฐีใหญ่
ลูกหล้า
เศรษฐีใหญ่จากป่าบงกะ
ป่าบง เทพารามสารภี
เจ้า
เจ้าสารภีเหมือนกั๋นลูกนี่
อ๋อ อันนี้ก็จะ โอ้ ก็ถ้าวัดเมืองเถินใจ้กะ
อ๋อ แม่น
แล้วไปอยู่อย่างสารภี บ้านเมียมีหั้นอีกอะ
เจ้าหมูมีหั้น
อ๋อ บ้านเมียมีหั้นก็ว่าบ้านเมียมีหั้น
บ้านเจ้าหมู่มีหั้น
แต๊กะ อ๋อ
ธวัชเมืองเถิน
เจ้า
ครับ ป้อก็เถิน แม่ก็เถินอยู่ ครับ อยู่เถินหั้นละ ครับ แต่ว่าเจ้าหมู่อยู่สารภีเจียงใหม่
อ๋อ มาอยู่แต่เจ้าหมู่นี่ มีลูกกี่คน
ฮะ
เจ้าหมู่อะ
ลูกห้าคน
เดี๋ยว อันนี้ลูกห้าคนนี่ป้ออุ๊ยนักก่ะ
ก็หน้าก็เต้ากั๋นไง ก็จะเล่าฟังสุถามว่าลูกกี่คนอะ
อ๋อ
ลูกอ้ายก็เต้า ลูกป้อนักมีห้าคน
นึ่ง
นึ่งไอ้กอง สอง เออ บ่ใจ้ก่ะ
อันนั้นมันปู๊น เจียงฮาย สามซับ
<laughs> นึ่งนี่ โอ้ เลี้ยงมาใหญ่นักแก่ ส่งไปเป๋นปู๊นอะ สวป. อะ
สารวัตรปราบปราม
สัปเหร่อวัดเวียงป่าเป้า คนแรกนะ
คนตี้สองเหรอ
คนตี้สองนี่ก็อีขนาดใดแม่
มันเฮียนสูง ส่ง
ได้ไถนาหลายปั้นนะ ส่งมาคนตี้สองเฮียนนี่นะ
อ๋อ ถ้าจะจบสูง
เออ จ๋นได้เป๋น สวย อะ
สวย สารวัตรใหญ่
สัปเหร่อวัดยางเนิ้งอะ คนตี้สามนี่ยังแควนน้อย
เจ้า
บ่ปออิดเต้าใด
เออ เออ เออ
อยู่นี่ก่ะ
อยู่ไหน
โฮงพักวังเหนือปะ
อ๋อ เป๋นตำรวจอยู่หั้นก่ะ
ติดคอก เผาไฮ่แล้วป้อหลวงไปปะใส่
เออ เปิ้นห้ามเผาลูก
ขณะ เจื้อนะ คนตี้สี่นี่ก็ดี
ดีหน่อย
แม่น
เอาใผ
คนตี้สี่อยู่โฮงพยาบาลศูนย์ลำปางนี่
อ๋อ เป๋นแพทย์อยู่หั้นก่ะ
เป๋นมะเร็ง
<laughs> แต่ละคน แล้วคนสุดท้ายอะ คนสุดท้องจะเปิ้นจะดีอย่างแม่เลี้ยงแสงล่านี่ก่อ
คนสุดท้ายนี่ ตั๋วเมืองลำปางเนี่ยก่ะ
อยู่เมืองลำปาง
ทำงานธนาคาร
อ๋อ ทำงานธนาคาร เป๋นนายแบงก์ก่ะ
เออ ไปปูกระเบื้องชั้นสองบัวหั้นก่ะ
โอ้ อะหยังบ่ขึ้นเจื๊อจักคน บ่ขึ้นชั้นจักคนก่ะ
ปูกระเบื้อง อ๋อ ชั้นสอง ธนาคารกสิกรไทยไปแป๋งตึกใหม่
ก็นึกว่าเป๋นนายธนาคารอยู่หั้น อ๋อ
แต่ก่อนนี่ทำนัก
เจ้า
เลี้ยงลูกห้าคนนี่อิด
อิด
ทำธุรกิจนี่หลายอย่างขนาด
อะหยังล้ำเหลือเจ้า
โอ้ ธุรกิจนี่มันมีตึงธุรกิจใต้ดินก็ทำเนอะ
ใต้ดิน อะหยัง ขายหวย
ขายหวย ขายหวย อ๋อ ครับ ธุรกิจมืดก็ทำ
ธุรกิจมืด
เผาถ่าน
อ๋อ ธุรกิจสีเทาวะ
แม่น แล้วก็ธุรกิจด้านพลังงานนี่ก็ทำนะ เกี่ยวกับน้ำมันอย่างเงี้ย
อ๋อ เป๋นเจ้าของปั๊มน้ำมันกะ
เออ เจียวน้ำมันหมูขายนั่นกะ
อ๋อ อุ้ย อี้นี่ปะคนตี้คนตาง ไอ้ธวัช
ลูกนักอะ ไอ้หยังเขาก็ทำหมดอะ
อ๋อ ลูกนักอย่างไอ้ธวัชบ่อวด
คนตี้ห้านี่นะ คนตี้ห้าเกิดมานี่สตังค์วิดขนาดอะ
เนี่ยใดอะ
จ๋นได้ไปทำลงทุนเกี่ยวกับประดับยนต์อะ
ประดับยนต์
เออ
ขายยางกะ
ขายพวงมาลัยต๋ามสี่แยกไฟแดงอะ
โอ้ ก๋านลูกของป้อหลวงนักกับแม่หลวงป้อนี่ แม่ศรีจันทร์ แม่สุธรรม แม่ศศิธร ป้อไพฑูรย์กับแม่เลี้ยงแสงล่า เปิ้นเป๋นดีมีห้างกู้คน
แน่นอนก่ะ
เออ บ่ใจ้อย่างอ้าย
สูว่าห้าคนนี่ใผจะเอาสตางค์มือเฮาก่อนนะ
โอ้ อันนี้นี่บ่ฮู้อะเน่อ
เออ
ฮะ
เขาถึงว่าลูกคนล่าน่ะ ลูกคนล่านี่ตึงหม้อ
<laughs>
คล่องแคล่วว่องไว
อันไหนหม้อ
เนี่ย
ลูกคนล่านี่หม้อ แม่เลี้ยงแสงล่านี่จะหม้อเหรอเปิ้นกะ
แน่นอน
อ๋อ
เอาละเน่อ แม่เลี้ยงแสงล่าเน่อ ผีข้ามบนจากซอข้ามลุ่มเน่อ
<laughs> จะไปว่าอั้นกะ จะไปว่าจากซอข้ามลุ่ม
เขาว่าลูกคนตี้ห้าเนี่ย ตึงหม้อมาก่อนแน่ๆ
ใผหม้อก่อนใผหม้อเนาะ ไอ้มืดก้อยผ่อ ว่าใผจะมาก่อน ใผจะหม้อก่อน
เอาทำนองอย่างดี
บ่ใจ้ว่ามีกั๋นลูกคนเดียวเน่อ หลานเปิ้นก็นักเจ้า
สิริเมา
หลานก็นัก หลานป้ออุ๊ยนักกับแม่อุ๊ยป้อนี่เปิ้นมีเป๋นโหลปะกะไอ้
เรียงลำดับดีๆ เน่อ สองหน้ากระดานนะ จ้วยกั๋นฮิเข้าฮอมของมีเงินมีทองเก็บไว้
เจ้า
จ้วยกั๋นเลี้ยงลูกเอามันจ๋นใหญ่ จ๋นได้ส่งเฮียนศึกษา บางพ่องออกบ้านออกเฮือน มีตังสามีภรรยาหนอ แม่นานจับเอาจ๋นมีหลาน จับเอาจ๋นมีลูก จ้วยกั๋นหมดสองคนผัวเมีย ฮิฮิหาหา มีความพันผูก จีวิตนี้เฮาอยู่เพื่อลูก อดทนเลี้ยงเขาจ๋นใหญ่
เจ้า
คืนมาหลังจากนั้นลูกฮักบุตตา ก็ได้ออกเฮือนไปเป๋นหมู่
มีลูกมาก เปิ้นบ่ยากจ๋น มีคนสืบคน มีไม้สืบไม้
ตอนนี้อะไรมา ขนมจอก
นับว่าเป๋นลูกเต้าเปิ้นได้เอาใจ๋ใส่ ห่วงใยเป๋นนักเป๋นแน่ เถิงว่าแต่งงานไปอยู่ต่างบ้านนะ ยังมาหาบิดามารดา เฮย ท่านแน่เดือนไหนเปิ้นก็ตึงได้มาเจือ
ขนมจ๊อกโป่งใหม่นับได้นับมมเนอะ
ไปอยู่ต่างบ้านต่างจอง บัดใจเมินเมินมาเตือ มาหาพ่อแม่จะเจือเปิ้นนะก็เพื่อฮือลานะฮือล
กลัวแท้กูลัวว่า
ก หลายคนนะมีลูกมากบัดใจจะยากโจนะลูกหลานหลายคนถึงม้วนขนาด
ลานฮักของป้อนักกับแม่ปอมีกี่คนฮูบะฮู
โอ้เท่า ถ้าเปิ้นเขียนมาอย่างอีเนี่ยตึงมาได้ลำเลี้ยงละ
อ่านบรรยายฮือเลี้ยงมาเป็นหมู่เมื่อสู่มาเป็นกู้ใส่ใจ หลานของแม่ป้อจะมีหลานยิงจะมีหลานใจ ยามเมื่อเดือนจีปีใหม่เขาจะไหลเข้าบ้านเป็นหมู
เจ้า
่ มันจะม่วนที่สุดกับปีใหม่นะ
แม่นละ
หลานฮักละกะของแม่ป้อบะเดียวเป็นตาละบะเดียวเป็นปัวตายายละแต่ก่อนยังอยู่หลานมีเป็นหมู่แล้วจังจะมีไผ่พ่อง
เจ้า
นอนในกึดหอดเดือนจีปีใหม่หลานยิงหลานใจจะไหลเข้าบ้านปิดหมู
พอปั้นได้สืบถึงลูกถึงหลานไรชื่อไรนามก็มีนักลำ
่ หลานบางพ่องก็เป็นบ่าวเป็นสาวหมดอ่ะ
เขียนอะไรกันขึ้นมากลางหานเฮาว่าจะห้ามไปตามรายการ มีเพียวนายสันตินางนฤมลนามสกุลโสดงามเฮยท่านนำมาอันนี้เป็นหลานเปิ้นเขียนมาบอก
ลูกแม่สีจันเนี่ยก็
มาหูเนอ
ลูกไผ่บอกหุ้น <laughs> ห้ามไปก่อน
และอภิวุฒิ วิไลวรรณาบุญลืมอันนี้ก็สุดยอดเปิ้นเปลี่ยนลานอะไรชื่อเขียนบอก เฮาจำเป็นได้ห้ำ แฮมที่มีนายเสกสรรนางเกตวดีลานเปิ้นนะก็มีหลายคนแหมอยู
ป่อ่นนักแม่ป้อเหมือนเก้าโพไว้หนาลูกหลานออกมานักลำ
นี่เปิ้นเขียนว่าเป็นหลานนะเจ้า
เก้าโพสองต้นได้เก๋ไปตึงวาน สู่กับมาเล่าไข่การบัดเดียวลิ้นฮักหลานฮัก สู่กับมาอูฮือฟัง หนอแม่นั้นบัดเดียวมีเพวตั้งพ่อประเสริฐนายประเสริฐ
หนักเนอ
นายประเสริฐ นายภูริพัฒน์นางสาวอนิชานางสาวอนัตตยาแข่งขันนอเจ้า อันนี้ลูกพ่อไพฑูรย์เต้เราเนาะ
แม่นวอ
พ่อนามสกุลอีป้อ แหมกำนะ ต๋ามในรายก๋าน มีแผวและก็นายจักริด
และณัฐวุฒิ นามสกุลทองคำ อันนี้ก็เป๋นหลานป้ออุ๊ย
นี่ลูกแม่สาสีธรนี่ นามสกุลทองคำนี่
แม่นบ่ฮะ
เออ
จ้างซออู้กั๋นบ่ใจ้เป๋นน้ำสุย ลูกป้ออุ๊ยเปิ้นมีล้นหลาม เปิ้นเขียนรายจื้อมานี่ มีแผวว่าปฏิภาณเหย ท่านนำมาก็ได้เป๋นหลานเขียนมานึ่งเก่า
แม่ป้อนี่หลานนักขนาดเน่อ
มีแผวว่านายจักริด ออกหัวคิดน้องจะบอกกู้เฝ้า หลานมีนักแต่เล่า หมู่เฮาจ๋ำเป๋นได้ห้ำ